สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 9 เมษายน คุณได้ไพ่ Hermit นะคะ ส่วนเขาขึ้นมาเป็น The Moon แบบกลับหัวนะ วันนี้อาจจะมี การเปิดเผยความลับบางอย่างนะคะ จากฝั่งแฟนอาจจะมีการสารภาพ หรือแค่บอกในสิ่งที่ยังไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ให้คุณได้รู้นะคะ คุณก็เข้าสู่โหมด Hermit ก็คือคุณต้องการเวลาหลังจากที่ได้รับรู้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องการเวลาเพื่อคิดทบทวนนะคะว่าจะดีลกับสิ่งสิ่งนั้นยังไงนะคะมันค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ ก็เลยต้องใช้ความคิดนิดหนึ่งนะคะในการที่จะตัดสินใจเนาะแต่เท่าที่เมย์ดูเนี่ยมันไม่ได้เป็นพลังงานด้านลบนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ abundance ซึ่งหมายถึงhappy ending นะคะ สุดท้ายแล้วก็จะสามารถรักกันได้แบบมีความสุขเหมือนเดิมแหละนะ หรือถ้าใครยังไม่เคยมี commitment ก็ในที่สุดก็จะได้มี commitment กันนะคะ ได้ลงเอยกัน มีไพ่ let your friend help you ตรงนี้หมายถึงว่าอาจจะต้องอาศัยบุคคลที่ 3 เข้ามาช่วยเจรจาประสานรอยร้าวระหว่างคุณสองคนนะคะ หรือว่าช่วยเป็นแม่สื่อทำให้คุณได้เข้าใจกันอะไรแบบนี้นะ